คลิปนี้นะคะเราก็จะมาคืนชีวิตให้กับต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ กระถางนี้ก็เป็นต้นดอกรามเกียรติ์นะคะ แล้วก็ น้องเสียชีวิตไปแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเอามาปลูกไม้ อื่นนะคะ เพื่อโชว์อีกนะคะ จะทิ้งก็เสียดายเนาะ รูปเขายังสวยอยู่นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีไม่เยอะนะคะ ก็ใช้ กระถางหรือต้นไม้ที่มีลักษณะยืนต้นแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ได้ดีนะคะ หรือถ้าไม่มีก็อาจจะหากิ่งไม้หรือท่อนไม้ที่มีความแข็งแรงสักนิดนะคะ ปักลงในกระถางนะคะ แล้วก็จะเอามาปลูกต้นไม้กันค่ะ อาจจะใช้ลวดนะคะ แล้วก็ครีมตัดลวดนะคะ จะใช้แบบสายรัดก็ได้นะคะ แต่บีโบจะใช้แบบสายรัดนะคะ ตัวนี้บีโบจะเอาออกนะคะ มันเป็นสี ตัวนี้เก็บไว้ให้เขายึดก่อนนะคะ เผื่อว่ามันจะคลายออกมานะคะ เมื่อเราเตรียมกระถางที่เราจะทำต้นไม้ใหม่แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะควรเตรียมต่อไปก็คือไม้ที่เราจะเอามาปลูกค่ะ ไม้ที่ใช้ก็อาจจะเป็นไม้พุ่มเล็กๆก็ได้นะคะ เช่นพวกออมพวกเกล็ดแก้วนะคะ ปีกแมลงสาบค่ะ นี่ก็พวกออมนะคะ แล้วก็ใช้พวกคุณนายตื่นสายก็ได้ค่ะ นี่ก็พลูด่างนะคะ นี่ก็จะเป็นคาเมรอนเล็กๆนะคะ ปลูกไว้ก่อนได้ค่ะ เวลาเขาโตเราก็นำไปตัดแต่งใส่กระถางใหม่ได้ค่ะ งั้นเราก็มาลงมือกันเลยนะคะ หลังจากที่ได้แบบพอประมาณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งตัดตัวสายรัดออกนิดนึงนะคะ นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กระถางไม้ต้นใหม่ขึ้นมาที่มีสีสันนะคะ จากไม้ที่เหี่ยวเฉาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะหากิ่งไม้นะคะปักลงดินก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำด้วยวิธีนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้อดีของการที่เราทำในกระถางเนี่ย เราสามารถยกย้ายไปตั้งตรงไหนก็ได้นะคะ ที่เราอยากโชว์นะคะ สวยๆเลยค่ะ แค่นี้นะคะ ต้นไม้เฉาๆเหี่ยวๆของเราที่ตายไปแล้วก็จะกลับมามีชีวิตชีวาค่ะ สำหรับพรรณไม้นะคะ เพื่อนๆก็เลือกใช้ตามที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ เอาแบบต้นไม่ใหญ่มากพุ่มเล็กๆนะคะ ก็จะสามารถประดับได้ค่ะ นี่ก็เป็นกระถางต้นไม้สวยๆนะคะ จากไม้ที่ตายแล้วนะคะ อยากโชว์ตรงไหนก็ยกไปวางตั้งได้เลยค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยนะคะ